น้องคะ
ครับ
เพลงซื้อข้าวต้มร้อนๆมาให้ละค่ะ เดี๋ยวเพลงจัดใส่ชามให้นะ
โอ้ขอบคุณมากเลยเพลง
ค่ะ
โอ้น่ารักที่สุด
อืม ก่อนคะ เพลงซื้อเหมือนกันมาสองถุงนะ
ขอบคุณครับ
เพลงว่าก่อนไปทานเลยดีกว่านะคะ เพราะว่ามันยังร้อนๆอยู่เลย
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณนะเพลง
มาเร็ว
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
โหเพลง หอมมากเลยอะ
เดี๋ยวเพลงป้อนให้นะ
เอาเลยครับ
แต่ว่าน้องต้องหลับตาก่อน
ต้องหลับด้วยเหรอครับ
ใช่
อ๋อหลับก็ได้หลับก็ได้
แล้วมันก็ร้อนมาก เพราะเดี๋ยวจะเพลงจะเป่าให้
ต่อด้วยเหรออืม
เดี๋ยวกินก่อนค่อยเล่นแป๊บนึงห้ามดู เอาแล้วนะ
ครับ
หนึ่ง สอง
เฮ้ยอย่า
นี่มันอะไรกันนะคะกรณ์ทำไมกรต้องทำแบบนี้กับเพลงด้วยอ่ะ
เพลง
เพลง กร มึงจะทำแบบนี้กับเพลงเขาทำไมวะ
มันคือข้าวต้มกุ้งเว้ย กินไปเดี๋ยวก็ตายหรอกมึง
กินเข้าไป แม่ แม่ น็อต ทำไมน็อตเป็นแบบนี้อะน็อตมันกินกุ้งเข้าไปครับ แล้วมันก็ล้มลงไปเลย มีเด็กช็อกค่ะ รีบมารับด่วนเลยนะคะ น็อตใจดีไหมลูก น็อต
คงมีเพียงแค่รักกัน แล้วรักนั้นมันมีสุขไหม คงเป็นเพียงเราเผลอไปไม่ตั้งใจ จะรักกันให้มันยั่งยืนฝืนไปตรมใจเปล่า อยู่เดียวอาจ